สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับค่ะ Kawasaki หนึ่งพันสี่ร้อย GTR คันนี้ค่ะ รอไฟสปอตไลท์เข้า แล้วก็สวิตช์สเต็ปเข้า มาติดตั้งไปเลยจบๆค่ะ สี่ ดวง หกสิบ วัตต์ แล้วก็ สี่สิบ วัตต์ พี่ขวัญเลือกตำแหน่งได้สวยงามที่สุด หนูคิดว่า หกสิบ วัตต์อยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ สี่สิบ วัตต์ซ่อนอยู่ใต้คางแบบนี้ โอ้โห สวยงามมากๆ สเต็ปไฟแยกเปิดปิดค่ะ ข้างบนอยากจะขาวข้างล่างอยากจะเหลืองข้างล่างอยากจะเหลืองข้างบนอยากจะขาว ได้เหมือนกันหมด แต่เวลาพักไฟขอทางติดพร้อมกันเลยค่ะ สี่ดวง แล้วที่สำคัญคันนี้ค่ะทำสวิตช์สเต็ปไปด้วยในกลางวันไม่รู้จับได้เปล่านะ ได้อยู่มั้งอ่ะติดอยู่ติดอยู่นี่นี่นี่เป็นสวิตช์สเต็ปไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าสวิตช์พี่ขวัญติดให้ยังไง สวิตช์เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ยี่ห้อขวัญนะคะ ใส่วงจรสเต็ปเข้าไปไหนดูวงจรหน่อย นี่สวิตช์สเต็ปสวิตช์สเต็ปเป็นแบบนี้เลยเนาะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์หรือรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลย ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย โอเค สวัสดีค่ะ